ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ วันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัวกระบะยกสูงนะคะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น DBL XLS นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 924,000 บาทนะคะ ตอนนี้แนนไม่ขายค่ะแนนจะขายในราคา 799,000 บาทนะคะ ไปชมกันว่าลูกค้าเคสนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ Victor นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นแบบซิกๆนะคะ คล้ายๆรังผึ้งอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ยังมีแถบสีแดงนะคะ น้ำเงินฟ้าด้วยนะคะ ให้ดูเป็นมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มีลูกเล่นนะคะ นิดนึง แล้วก็ในส่วนของกระจังนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มลูกค้า request ได้เลยนะคะ ไฟ 3 จุดจะเป็นสีขาวนะคะ ของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟด้านข้างตรงนี้เลย ไฟด้านข้างตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นสีขาวหรือสีฟ้านะคะ คันนี้ลูกค้าอยากใส่สีขาวเราก็จัดให้สีขาวเลยค่ะ แล้วจะเป็นคล้ายๆรูปตัวยูนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแบบสี่เหลี่ยมด้วยนะคะค่ะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะของเราก็จะมีสเกิร์ตนะคะ หรือกันชนหน้านะคะที่เป็น Victor นะคะคันนี้นะคะ ค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อตัดกับดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้เลย ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เป็นครอบนะคะ ครอบเป็นชุดเดียวกันเลยค่ะ ตรงนี้ให้ดูใหญ่แล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ มาในส่วนของด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างของเราก็จะเป็นในส่วนของล้อ Stormtrak นะคะ ที่มาใส่กับรถ XLS คันนี้นะคะ ค่ะจะมีแถบสีแดงด้วยนะคะ แม็กก็ขนาด 18 นะคะ เฮ้ยแม็กขอโทษทีค่ะ แม็กขนาด 20 นะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยาง กู๊ดเยียร์นะคะ ใช่ไหม ใช่ โอเค ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 25555 R20 เลยค่ะ แถบดีไซน์ของเขาจะเป็นของ Stormtrak เลยนะคะ มาในส่วนด้านข้างของเรานะคะ ที่ลูกค้าใส่เพิ่มก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ เพื่อบังแดดบังฝนนะคะ ไม่ให้ ฝนเข้ารถนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายของเราบ้างนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ ที่ลูกค้าใส่เพิ่มก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ ไฟ Full LED นะคะ ค่ะ เป็นไฟของตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ กล้องถอยนะคะ ของตัว XLS เราจะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ กล้องถอยนะคะ เพื่อให้ดูในหน้าจอของรถ เพื่อให้ลูกค้าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันของเจ้าตัว Ranger นะคะ XLS นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้แต่งแบบนี้นะคะ หรือมีชุดแต่งในใจอยู่แล้วนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยดอกเบี้ย 0%นะคะ หรือลูกค้าเลือกรับส่วนลดพิเศษนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขากะเราพึกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย